สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมเม็ดแตงหลวงปู่ทวดปี 22 นะครับ เนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับที่ พิเศษหน่อยครับที่ผมเจอในบ้านนะครับก็คือว่า มีเลข 2 จมอยู่ในบ่าหลวงปู่ทิมนะครับผมแล้วก็ เป็นสายฝนนะครับผม คือผมสังเกตว่าในยุคนั้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงวัยที่ผมแล้วก็ครอบครัวเนี่ยอยู่ที่ยะลานะครับคุณพ่ออะไรเงี้ยคุณแม่นะครับน่าจะไปร่วมงานต่างๆนะครับแล้วเจ้าภาพเนี่ยเขาก็จะแจกของที่ระลึกเป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีคาถากำกับแล้วก็พร้อมกับเม็ดแตงเนี่ยแจกนะครับผมสังเกตมีอยู่อย่างนี้เยอะนะครับตามบ้านๆผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆที่อยู่ในโซนยะลาปัตตานีอะไรนราธิวาสเนี่ย น่าจะมีเยอะนะครับเนี่ยนะดูอย่าง ซองนี้นะครับก็เป็นงานงานหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีแจกนะครับแล้วก็จะมีใบคาถาอย่างนี้นะครับ นี่เพิ่งแกะครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นประมาณพับๆอย่างเงี้ยนะฮะ อยู่ในซองนะครับ เดี๋ยวเนี่ยนะฮะ ใกล้เคียงกันกับข้างบนเห็นไหมฮะ นี่นะอันนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงครับเดี๋ยววันนี้มาดูตัวเหรียญก่อนนะครับ ส่วน2เหรียญเนี้ยก็น่าจะมาจากงานเดียวกันนะครับมีพระคาถานะครับ แล้วก็ เนี่ยนะครับ น่าจะแจกในงานฌาปนกิจสักงานนะครับผมขอปิดชื่อท่านเจ้าของไว้นิดนึงนะครับ ดูแค่ แม็กนี่ก็เก่ามากนะครับ ตอนอันนี้แจกมาเมื่อปี 39 นะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ก็หลังจากที่เหรียญออกมาเป็น10 ปีแล้วนะครับน่าจะเป็นการเก็บไว้ของท่านเจ้าของงานหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่ทราบนะครับ จะใส่มาอย่างนี้นะครับเป็นคู่เป็นชุดๆนะครับ ผมก็ได้มานะครับ ก็เป็นคาถาเนี่ยฮะ อย่างนี้นะครับนี่อยู่ในเดิมๆแบบนี้มาเลยนะครับน่าจะผ่านมา30 กว่าปีนะครับ ทีนี้เรามาดูเหรียญนะครับ2เหรียญเนี่ยจะเหมือนกันนะครับที่ผมส่องดูเบื้องต้นนะครับ แล้วผมก็เลยมาซีลเก็บไว้รักษานะครับเพราะกลัวว่าเหรียญจะเสียหายนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ถือโอกาสจับครั้งแรกในรอบ30 กว่าปีนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มทีละเหรียญเลยกันนะครับ ปกติไม่อยากจะจับเหรียญเลยนะครับ เพราะอยากถนอมไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นเม็ดแตงนะครับ จะมีเส้นขีดที่ข้างหูหลวงพ่อตรงนี้นะครับเพื่อน นี่นะฮะ แล้วก็เป็นสายฝน นี่นะครับ วิ่ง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 ลงมาเห็นไหมฮะ ส่วนด้านหลังนะครับเพื่อน นี่นะฮะ แล้วก็จะเป็นสายฝนวิ่งผ่านด้านข้างนะครับเพื่อนผ่านไปอย่างนี้นะฮะ แต่ที่สำคัญนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงไหล่นะครับ ไหล่ตรงนี้นะครับ ปกติตัวหนังสือเนี่ย จะลอยอยู่ด้านบนนะครับ แต่อันเนี้ยเลข2นะครับ เนี่ยนะฮะเลข2เนี่ยจมลงมาในไหล่ของหลวงพ่อเลยเห็นไหมฮะ นี่นะครับเห็นไหมฮะจมมาในไหล่เลยนะครับ แล้วก็เป็นสายฝนวิ่งวิ่งวิ่งนะครับ ผมรู้สึกว่าบล็อกนี้สวยดีนะครับ แล้วก็ได้มาแจกจากเมื่อ30กว่าปีที่แล้วนะครับ ซึ่ง2เหรียญนี้ก็จะเหมือนกันเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวลอง ออกไปนิดนะครับภาพมันจะเบลอนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อน เนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็นสายฝนเลยนะอาจจะไม่ชัดนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ จมลงมาในไหลนี่นะครับ มีทั้งสองเหรียญนะครับ แป๊บนึงนะครับ มันจะเกินเวลาครับ นี่นะครับเพื่อน นะครับแล้วก็เป็นสายฝนวิ่ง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 นะครับสวยมากๆนะครับ ด้านหน้าก็มีรอยเส้นสายฝนเยอะนะครับ นี่ฮะส่วนจีวรหลวงพ่อก็น่าจะ3นะครับ1 2 3นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันเท่าไหร่เอ่ย ถ้านับทีนี้ด้วยก็1 2 3 4นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เวลา 5-6 นาทีละเดี๋ยวเอาลงในเฟซไม่ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับ หลวงพ่อทวดนะครับ เลข2จมอยู่ในบ่าแล้วก็สายฝนหน้าหลังนะครับ เบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ